ฝากแจกป้าเลย
ซุ่มผีบ้านเห็นดาราแล้วท่ายยาคู่ย่างบิณฑบาตแล้วก็ท่ายเลย
เอาเร็ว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 
เออมามาทำนะ
เอาอย่าบอกอย่าบอกเอายังมาเร็ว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 เอา เออ เออเอาใส่มามา
เมื่อไหร่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะรับ
เมื่อเราบอก
ใช้ เมื่อกี้ตอนไปแห่กฐินไม่ได้ถือผ้าห่มพระธาตุไปด้วยเหรอครับ เพราะว่าผมเห็นผ้าห่มพระธาตุอยู่ที่องค์กฐินที่ ที่อาสม ใคร ใครเอาผ้าไปครับใครเอาผ้าไปขอคืนด้วยครับ จะได้ให้พวกเราช่วยร่วมกันบูชา นะครับเจ้าหน้าที่ครับเดินไปทางโรงทานเลยครับ เมื่อวันที่สิบแปด ผมก็ไป ช่วยงานกฐินที่วัดเกาะเกิ้งมหาสารคาม ก็ให้ทุกคนได้ร่วมกันบูชาผ้าไตร ได้เงินที่ทุกคนร่วมสมทบถึงถึงห้าหกหมื่นนะครับทุกคนดีใจมากเพราะว่า ชีวิตหนึ่งคงไม่มีโอกาสได้มาเป็นเจ้าของผ้าไตรนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผ้าไตรเนี่ย มันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งแล้วนะครับมันเป็นของเราที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้ทั้งหมดนะครับ ทำตามกำลังศรัทธาท่านเศรษฐี อ่ะผ้าผมมาแล้ว <laughs> อยู่ปากทาง ก่อนที่เราจะถวายกฐินนะครับตอนนี้พวกเราได้ร่วมบูชาทั้งผ้าไตร ทั้งผ้า ห่มพระธาตุนะครับวันนี้เราได้บุญใหญ่ถึงสองงานพร้อมๆกันนะครับแล้วอีกงานหนึ่งหลังจากเราทอดกฐินเสร็จแล้วนะครับทางวัดก็มีจัด นะครับได้บุญต่อถึงสามอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแต่ของที่เรามาแจกเนี่ยเราจะแจกเฉพาะคนที่มีคูปองเท่านั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าแจกทุกคนที่ มาร่วมงานนะครับ ก็เป็นชาวบ้านรอบๆวัดนะครับ เราได้ทำบุญใหญ่ทั้งสามอย่างพร้อมๆกัน นะครับ ก็
อ้าวลูกทางนี้หน่อย
รออีกสักแป๊บนึงนะครับเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังเดินออกไปด้านนอกนะครับ
ไม่เป็นไรครับแค่จิตใจเราก็
วันนี้คนเยอะนะครับคนเยอะเดินทางก็เยอะด้วยนะครับ
ให้น้องมันไปทางนู้นนะ
ทุกอย่าง นะครับอยู่ที่ความบริสุทธิ์ของพวกเรานะครับ เกิดเรามาร่วมกันทำบุญเนี่ยในวันนี้นี่คือเราทำบุญร่วมกันนะครับ
ทำบุญด้วยกันนะครับ
ยังไง
ทำบุญด้วยกันครับ
วันนี้อาจจะ
ทำบุญด้วยกันครับ
ร่วมกัน
สาธุสาธุ
ก็จะเป็น
ครับผมเก้าบาทสิบบาทได้บุญหมดนะครับ
นะครับ
ครับต่อยอดกฐินครับ
กันอยู่ นะครับ
ครับ
บริวารนะครับ ที่บริวาร
ทางนี้ทางนี้
ก็จะกลับมาถึงที่นี่แล้ว
สาธุลงทาน
เราจะไปนะครับเพื่อ
เฮงๆรวยๆครับ
ต่อต่อไปทีนี้ส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่ว่า
ทำบุญด้วยกันครับ
เอาเป็นบริวารเป็นบริวาร
ทำบุญด้วยกันนะครับ
ทีนี้
เก้าบาทสิบบาทได้บุญหมดนะครับ เอามาถ่ายรูปเลยครับ
เราก็เป็น
ครับผมลูก
พอไม่ถึง เป็นบริวารเป็นบริวารที่ผมได้ทำร่วมกัน นะครับ ก็ไป นะครับ โอเคนะครับ
แม่ถ่ายเลยฮะถ่ายเลย
ทีนี้เดี๋ยวเราทางเราสถานที่นะครับที่ ที่ไม่ใช่พระของพวกเรา ไม่ใช่พระของท่านใดก็จะมี คุณพระนะครับแล้วก็คุณภาษาที่ นะครับ ว่าคุณภาษาที่โล น้องคุณตา อ่า
อันนี้เงินหล่นจาก
น้องคุณตา นะครับหรือว่าท่าน เป็นภาษาก็เรียกว่า
สาธุ
ก็น้องคุณตามาร่วมงานก็มา ร่วมมือ ร่วมมือ
เมื่อกี้แม่ทำบุญพันหนึ่งทอนเก้าร้อยฮะ
น้อง เวลา
แม่ใจดีมากทำบุญพันหนึ่งทอนเก้าร้อย
วางลงวางลง
น่ารักจังเลย
วางลง เอ้ยเอาเอาใส่ไหมใส่ไหม ไปปล่อยเออสาธุ
ไป
บังนะเนี่ย ระวังโดนหน้าเด้อ นี่เนี่ยนะ มีที่ป้องกันหน่อย พี่น้องอย่าหายเด้อพี่น้องโหด้วยเด้อ ไม่ได้ยินเสียงเลย ข้างหลังขอเสียงหน่อยจ้า อันนั้นเก้าโมง
หลาย
โอ้ยเมื่อไหร่จ่อยก็ป่าก็ถึงคุณละ โอ้ย
ผมไปห่มผ้า เมื่อ ก่อนออกพรรษาผมไปห่มผ้าพระธาตุนาดูนคนมาร่วมห่มผ้าไม่ต่ำกว่า สามพัน คนเนี่ย ผ้ากว้างเจ็ดเมตรยาวสี่สิบเมตรนี่ไม่พอห่ม นะครับเราหาปัจจัยคนบูชา ถวายพระธาตุนาดูนได้ตั้งสามแสน นะครับบูชาผ้าที่ที่ไปห่ม นะครับ อะหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ รอบที่สองนะครับสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตั เวทิตาโพวินยูหีติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ รอบที่สามนะครับสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยภาหุเนยโยภาคิเนยโยอัญจริกาลนิโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสสา ติ สาธุดังๆนะครับสาธุ สาธุสาธุ อ่าขึ้นกับพระธาตุ
สาธุเด้อ พี่น้อง